ตัวของ BLA เองเนี่ยถ้าเรามาดูตัว earnings เขาเนี่ยกำไรจากการลงทุนเขาปีนี้เนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นดีมากถึงแม้รายได้ค่าเบี้ยประกันภัยรับเขาจะอ่อนไปบ้างนะคะ
แต่ BLA ยังเป็นการยกตัวปรับขึ้น แล้วก็ภาพของ เอ็ม เอ ซี ดี ดูเก่งกว่า Advance เมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าเริ่มกลับไปยืนแดนบวกได้ละ ก็มีอยู่ยังถือลุ้นต่อนะ เป้าหมายอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท
นะครับ ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่สอง ทำไมถึงเป็น BLA กรุงเทพประกันชีวิตครับ
ค่ะก็อย่างที่คุยกันไปนะคะว่าธุรกิจประกันเนี่ยได้ประโยชน์จากบอนด์ยิลด์ที่สูงขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวของ BLA เองเนี่ยถ้าเรามาดูตัว earnings เขาเนี่ยกำไรจากการลงทุนเขาปีนี้เนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นดีมากถึงแม้รายได้ค่าเบี้ยประกันภัยรับเขาจะอ่อนไปบ้างนะคะในแง่การเติบโตของกำไรปีนี้ก็น่าจะสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ปีหน้าคาดการณ์ว่าจะขยายตัวต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในราคาปัจจุบันเนี่ย price to book เขาก็ไม่ได้สูงนะอยู่ประมาณสักล่าสุดเลยถ้าราคาล่าสุดก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่าค่ะ
อืม นะ
ก็ถือว่าถูกอยู่ค่ะ
ครับ นะ ราคาในกระดานตอนนี้ BLA สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์บวกห้าสิบสตางค์นะครับ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยแนะนำซื้อเป้า สิบสอง เดือนข้างหน้าเท่าไหร่ครับพี่ใหม่
เป้าอยู่ที่ ห้าสิบบาทแปดสิบ นะคะแล้วก็ขอเปรียบเทียบกับ ที แอล ไอ นิดหนึ่ง
ครับ
ปัจจุบัน ที แอล ไอ เนี่ยเอ่อ price to book value อยู่ที่ สองจุดสอง เท่าก็จะโดย
อืม
valuation ก็จะแพงกว่า BLA ประมาณหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ใน BLA ถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่า
<chuckles> ประมาณนี้นะ <chuckles> ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อ แนะนำซื้อ BLA กรุงเทพประกันชีวิตเป้าพื้นฐาน สิบสอง เดือนข้างหน้า ห้าสิบ บาท แปดสิบ สตางค์นะครับ สำหรับหุ้นเด่นตัวที่สอง BLA นะครับ
อีกตัวหนึ่งเราเลือกตัวของอ่ากลุ่มประกันดูดูสวยทั้งกลุ่มนะ ในแง่ของตัวกลุ่ม
ครับ
Insurance นี่ก็คือค่อยๆขยับกลับขึ้นมา หนึ่งในนั้นนะเราก็ขอเลือกตัวที่คนเรียกว่าก็เล่นกันเยอะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีการซึมๆตัวลงมาแต่ภาพล่าสุดก็มีภาพบวกเช่นกัน ก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีในการถอยลงไปสร้างฐานแถว สามสิบสองบาทห้าสิบ แถวนั้นนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยการฟื้นตัวขยับกลับขึ้นมา ภาพที่เราใช้เป็นสัญญาณมาตรฐานก็ เริ่มมีการเปลี่ยนแนวโน้มนะผ่านเส้นกดขึ้นมาได้แล้วก็ตั้งแต่วันศุกร์เห็นการยกตัวทำแท่งเขียวขึ้นเหนือกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยวันนี้ตลาดสีแดงๆให้เห็นนะก็คือสองวันทำการหลังสุดเนี่ยดูตลาดไม่ค่อยเป็นใจแต่ BLA ยังเป็นการยกตัวปรับขึ้นแล้วก็ภาพของ เอ็ม เอ ซี ดี ดูเก่งกว่า Advance เมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเริ่มกลับไปยืนแดนบวกได้ละก็อาจจะใช้เป็นสัญญาณในการเข้าเล่นรอบได้นะครับคำแนะนำหรือมุมมองก็คงคล้ายๆกันแหละอาจจะไม่ถึงขั้นกับขออะไรก็มีอยู่ยังถือลุ้นต่อนะเป้าหมายอยู่ที่สามสิบเก้าบาทแล้วก็สี่สิบเอ็ดบาทนะครับในกรณีที่มีการย่อหรือถอยลงมาบ้างก็เส้นห้าวันอยู่สักสามสิบหกบาทห้าสิบแถวนั้นนะครับผิดทางเอาสักลึกหน่อย สามสิบห้าจุดห้า ใช้เป็นแนวในการ stop loss นะครับก็เป็นสองตัวเลือก Advance เลือกไปละ BLA ผ่านเส้นกดราคาเริ่มยืนบน moving average เส้นค่าเฉลี่ยเหมือนยกขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี กลับมาเริ่มมายืนเหนือเส้นศูนย์ละแต่วันนี้ที่ดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ก็ดูวอลุ่มมันบางลงไปนะครับแต่แท่งราคายังดูน่าสนใจก็คิดว่าใช้เป็นจังหวะในการเรียกว่าถ้าย่อลงมาก็รับเพิ่มแล้วกันนะครับแนวรับแนวต้านก็อย่างที่กล่าวไปครับผมคุณยุทธนาครับ
บางมาก อืม ครับ สำหรับท่านที่สนใจหลักสูตรล่าสุดของเรา เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal โดยท่านอาจารย์ป๊อปครับ คุณชาญชัยพันธาธนกิจ สอนสดนะครับ นะแปด สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบเก้า กันยายนนะ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปรหนึ่งบวกหนึ่งปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสม บวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับ อันนี้เป็น Basic Technical หนึ่งบวกสอง อันนี้ก็ฮอตตลอดการ เลือกรับหนังสือลงทุนหนึ่งเล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับ เล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลย นี่โปรคู่ย้อนหลังโปรหนึ่งบวกเก้าปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical ศูนย์ศูนย์หนึ่งบวกศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับ เลือกรับหนังสือหนึ่งเล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปรสองบวกแปดครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับสองบวกแปดเลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับ และนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษ โปรสามบวกสี่และเลือกรับหนังสือลงทุนหนึ่งเล่มนะครับ เลือกได้เลย ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ห้าบวกเจ็ดครับลงทุนแนว วี ไอ บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน เอ็ม พี Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ